เอากระดาษมาหนึ่งแผ่นนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กระโปรงชิ้น ด้วยวิธีที่สร้างต่างหาก กระโปรงชิ้นคุณครูบอกแล้วว่ามันทำได้สองวิธี วิธีแรกก็คือทำจาก pattern เรา ก็คือตัดแยกออกมาเป็นชิ้นนะคะ แต่วิธีนี้ชิ้นจะไม่เท่ากัน ครูก็เลยสอนวันนั้นสอนวิธีทำกระโปรง หก ชิ้นหรือ แปด ชิ้นหรือ สิบสอง ชิ้นด้วยวิธีการสร้างถูกไหมคะ เช่นเดียวกันกับกระโปรงหางปลา กระโปรงหางปลาก็ทำได้สองวิธี วิธีแรกก็คือทำใน pattern แต่หางปลารอบนี้ต้องมีเส้นเข่า ก็คือจะมีเอวถึงเข่าเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วตีตรงถ้าเป็นชิ้นแล้วก็ตีบาน เริ่มจากเหนือเข่าขึ้นไปสิบเซน สมมุติว่านี้เป็นเส้นเข่า ต้องวัดเหนือเข่าขึ้นไปสิบเซน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเดินไม่ได้ แล้วเราค่อยตีบานออกมา คราวนี้บางคนก็ชอบแบบสอบ เพราะว่าเราต้องสอบมันจะได้ดูเข้ารูปนะคะ เวลาเย็บออกมามันจะสวยนะคะ คราวนี้ไอ้ตรงสอบนี้ทำยังไง ก็คือเวลาเราวัดเอวถึงเข่าแล้ว วัดขึ้นมาสิบเซน แล้ววัดโดยรอบขาตรงนี้ วัดโดยรอบเลยนะคะ ว่าได้กี่เซน แล้วก็บวกหลวม สองถึงสาม เซน แล้วก็เอามาหารสี่ เราก็จะได้ตัวที่วัดเข้ามานิดนึง อันนี้ทำกับ pattern ทำกับ pattern คราวนี้ทำกับ pattern มันจะไม่ค่อยสวย
ค่ะ
จ๋า
ถ้าสมมติว่าเราเอาเอวถึงขอบดาวกระโปรงลบสิบได้ไหม
เข่า ไม่ได้ ตัวนี้เราต้องใช้เข่า
อ๋อ
ต้องมีเส้นเข่าเพราะเราจะต้องเหนือเข่าหางปลามันจะเป็นอย่างนั้นลูก คือกระโปรงทรงหางปลาจะมีลักษณะแบบนี้ลูก เราต้องแจ้งแถลงไขกันก่อนว่า ลักษณะของหางปลามันจะสอบแบบนี้ลูก แล้วก็เป็นปลา นะคะ อันนี้คือปลาธรรมดา นะคะ พวกปลาทูปลากัดอะไรเงี้ยเป็นอย่างนี้ คราวนี้พอเพิ่มมาว่าเป็นปลาหางนกยูงก็จะมีเส้นขึ้นมาอย่างนี้ ปลาหางนกยูงจะคล้ายๆกระโปรงชิ้นเรา ยังไม่จบมีปลาบึก ปลาบึกก็คือหางเนี่ยก็คือจะอลังมากลูก มันจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย หางสุดๆ เนี่ยยิ่งกว่าหางอีกอย่างนี้ อันนี้คือปลาบึกนะคะ คือหางปลาไม่ได้มีปลาเดียว มีหลายปลา นึกออกไหมคะ อันนี้ปลาเท่ากัน มีปลาหน้าหน้าพอดีและหลังยาวด้วย ก็คือถ้าหน้าพอดีเราก็ทำชิ้นหน้าพอดี ถ้าเป็นชิ้นหลังนะคะ เราก็จะต่อตรงกลางหลังยาวเยอะ ตรงนี้เละรีบเข้ามาแล้วก็เป็นอย่างนี้ นี่ ตรงนี้กับตรงนี้จะเท่ากัน อันเนี้ยนะคะเป็นหางปลาปลาวาฬลูกเพราะว่าหางจะยาวนะคะ เป็นปลาวาฬ ปลาหมึก ปลาหมึกไม่มีหางอย่างนี้ลูกไม่สวย เนี่ย คราวนี้อันเนี้ยคือวิธีสร้างบน pattern เรา แต่เราก็มีวิธีสร้างอีกแบบนึงที่คุณครูบอก ถ้าเป็นกระโปรงชิ้น เราสร้างแยกได้ต่างหาก มีวิธีสร้าง ไอ้ตัวนี้เราทำได้แน่นอน คุณครูก็เลยสอนแบบชิ้น โดยการสร้างขึ้นมาใหม่ อ่ะดูนะลูกนะ ขีดเส้นกึ่งกลางขึ้นมาหนึ่งเส้น อ่าพอขีดเส้นกึ่งกลางหนึ่งเส้นแล้วนะคะ ลากเส้นสมมุติว่าเป็นเส้นเอวหนึ่งเส้น จากนั้นวัดลงมาเอวถึงสะโพกล่างของเรานะคะ แล้วก็เอวถึงเข่า แต่คุณครูบอกแล้วว่าวัดจากเข่าขึ้นไปกี่เซนคะสิบเซน อ่ะคราวนี้ถ้าเราทำกระโปรงชิ้นเป็นหางปลาแปดชิ้น ก็เอารอบเอวทำไงลูก หารอะไรคะ หารจำนวนชิ้น จำได้ไหมเอ่ยวันนั้นที่ครูสอนไปนะคะ รอบเอวหารด้วยจำนวนชิ้น ถ้าเราเอารอบเอวสมมุติครูเอาแปดสิบครูสมมุตินะ หารแปดมันง่ายดีไงครูเอาแปดชิ้น ก็เหลือสิบได้สิบใช่ไหมคะ วัดออกข้างละห้าเซน อ่าเพราะว่ารวมแล้วเป็นสิบนะคะ คราวนี้สะโพกล่างบวกหลวมก่อน บวกสามก่อน แล้วก็หารด้วยจำนวนชิ้นเหมือนกัน
ลูกคาดการณ์ไปแล้วว่า
อ่าสมมุติสะโพกล่างคุณครู อ่าเก้าสิบเจ็ดบวกสามเท่าไหร่ลูก เป็นหนึ่งร้อยหารด้วยแปด
แอบ
นะคะแปดสองแปดหนึ่งแปดเหลือยี่สิบแปด สามยี่อ่ะสมมุติว่าได้สิบสามก็เอาวัดออกข้างละ หกจุดห้า เสร็จปุ๊บตีมาเจอกัน
ไม่มีคนใส่ชุดเลยอ่ะ
นะพอเสร็จตรงนี้คุณครูบอกแล้วว่าให้วัดเอวถึงเข่าแล้ววัดขึ้นมาสิบเซนแล้ววัดโดยรอบขา สมมุติโดยรอบขาได้เจ็ดสิบ บวกหลวมสามเซนได้เจ็ดสิบสามเอาไปหารจำนวนชิ้นคือแปดก็หารแปดสมมุติว่าได้หก ก็วัดออกข้างละสาม
คนหนึ่งที่
มันก็จะสอบเข้ามานิดๆแบบนี้
อยู่เยอะสุด
นี่ สอบเข้ามานิดๆแล้วเราก็ตีบาน
ก็เลยไม่มีใครใส่
ตีบานตามใจฉัน เพราะว่าฉันอยากจะได้บานเป็นปลาบึกฉันก็ตีบาน แต่เวลาบานออกให้มันเท่ากันนะคะลูกนะคะ อันนี้เราก็จะได้แล้วเป็นหางปลาแปดชิ้นโดยวิธีสร้างเอง เอาอันนี้ไปตัดแปดชิ้นนะคะ แล้วก็ไปต่อกับเกาะอกอะไรก็ว่ากันไป แต่ยังไม่เสร็จขอกรรไกรค่ะขอกรรไกร มันต้องอลังงานอลังการงานสร้างกว่านี้ เพราะว่าปลานี้เป็นปลาเล็ก เราต้องเอาปลาใหญ่ เราตัดขึ้นมาค่ะลูก เพราะอันนี้มันจะเป็นปลาเล็กลูกปลาธรรมดาเบเบนะคะลูก ปลาน้อยน่ารัก
โอ้บ้านเข้าไปอีก
บานเข้าไปอีก ถ้าไม่ชอบบานมากก็เอาแค่นี้ แต่ถ้าจะให้สวยประกวดนางงามนะคะ ต้องการความชนะเลิศ ลูกก็ต้องตีองศาเยอะอย่างนี้เลย แล้วพอทั้งหมดมันมารวมแปดชิ้นนะมันก็จะเป็นพรึบพรึบพรึบสวยมาก ถ้าเราจะประกวดชนะเลิศเราก็ต้องอย่างนี้ เราก็วางฟิวลงไปนะคะ คราวนี้ถ้าเราต้องการข้างหลังยาว แต่ข้างหน้าสั้น ถูกไหมลูก อันนี้มีทั้งหมดสี่ชิ้นเป็นข้างหน้า เราก็เอาอีกสี่ชิ้นแบบนี้ ที่เป็นข้างหลังมาต่อกันก่อน มาต่อแบบไหน มาต่อแบบนี้ ชิ้นที่หนึ่ง ต่อ ชิ้นที่สอง ต่อ ชิ้นที่สาม ต่อ ชิ้นที่สี่ ต่อ สมมุติว่าเราต่อครบแล้วแปดชิ้น ตรงกลางนี้เราก็ต้องตียาวลงมาลูก เพราะว่าเราต้องการให้หางยาวอีก แล้วตรงนี้เราก็ไล่กลับมาอย่างนี้ นี่ เห็นไหม มันถึงจะไล่ระดับได้ ไม่งั้นมันไล่ไม่ได้ ลูกต้องเอามาประกอบกันก่อนนะ ลูกถึงจะลากแล้วก็ตีข้างหลังบาน ถ้าหน้าเราพอดีแล้ว แต่หลังเราอยากให้ยาว สมมุติเราต้องการยาวอีกห้าสิบเซน เราก็วัดข้างหลังลงมา แล้วก็ต่อตรงนี้ให้มันยาว ไม่อย่างนั้นมันไม่สวยนะคะ แต่ถ้าเราบอกอุ๊ยไม่เอาหรอกครูมันเยอะแยะ หนูเอาแค่นี้ก็เอาแค่นี้ อ่า ตัวนี้ต้องทำนะคะ แล้วก็แทรก แล้วก็พอได้ปุ๊บค่อยไปกดรอยให้มันเป็นแปดชิ้นแล้วเราค่อยเอามาต่อกัน เราจะได้เห็นหางปลาสวยๆ สอบลงมาแล้วก็ค่อยบานนะจ๊ะ โอเค ทำตัวนี้ก่อน